สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะ เนี่ย พี่เลี้ยงคนใหม่ของจำปีนะคะ ก่อนไปโรงเรียนก็ให้อาหารน้องก่อน สวัสดีนะคะ เช้านี้ก็โอ้บรรยากาศดีนะคะ เอฟ ซี บรรยากาศดีมากเลย นี่นะคะ ทุกคนนะคะ ขยันขันแข็งกันทุกคนเลยนะคะ มาแล้วนะคะ นักเรียน เตรียมตัวสอบแล้ว จะปิดเทอมแล้ว
ทางสดใส นักเรียนก็สดใส
ไปด้วย
ไปน้าบอกว่านี่
ไปน้ำ
ย่าชี้ไปด้วยนะ
ไปนำได้บ่
ไปนำได้บ่ไปนำได้บ่
อ้าวทำไมหนู ดูดูสิเพื่อนเปลี่ยนไปแล้วนะกลับมาจากบ้านนะ
แต่งหน้าทาปาก
วัยรุ่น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 วัยใส
ตอนนี้เริ่มเป็นสาวแล้ว หนูเป็นสาวแล้ว
ไปมันมาจากบ้านน่ะเออ ปกติบนนี้นะ
ปกติว่ะ หิว ปกติ
พูดไปใครจะเชื่อ
พูดไปใครจะเชื่อ
เออ
แล้วมิว
โอ้โห
สวยมากเลย
โอ้โห
สองวันมิวเปลี่ยนไปน้องน้ำมนต์ถึงกับ
ไปอันนี้ไปตัด ไปตัดอีก
อ๋อ ไปตัดอีก เออ ค่อยก็ยังไม่ได้หาเลย เดี๋ยวค่อยก็จะ เดี๋ยวค่อยก็จะไปเหมือนกัน ค่อยก็จะไปตัดอีกเหมือนกัน
เราขับนะเนี่ย
ซื้อกับข้าวไปเลยอ่าป้า เย้ ใครเอ้ยย่าซื้อกับข้าว
หืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ป้าในบ้านบอกว่าให้แย่ซื้อกับข้าว
ไปแล้ว นักเรียน เอ้า เขาจะมาทางนี้นี่นา เราต้องหลบ
จะเลี้ยวตีมาตรงนี้
โอ้ บรรยากาศนะคะ ครึ้มครึ้มฝนจะตกอีกไหมเนาะมือนี่ อ้าวจำปี พี่ไปโรงเรียนแล้วจะตามไปบ่ฮะ พี่เลี้ยงไปโรงเรียนแล้ว อย่าร้องไห้ตามนะจำปี โอ้ ครึ้มครึ้มบรรยากาศดีมากเลยนะ ตอนนี้นะคะ ปู่ก็ทำหน้าที่นะคะ ไปรับไปส่งนักเรียนนะคะ คือปู่เขาก็ขับรถคล่องแล้วนะคะปะ เฮ้ย เหรอ อุ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น ไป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 วิ่ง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 
วิ่งวิ่ง
เรื่องเห็ดนี้เวลาตื่นเต้นมากเลยนะอุ้ยสงสัยวันนี้จะแกงเห็ดนะเยอะไหมเอ็น
เออเออเก็บเลยเก็บเลย
เฮ้ยไม่ได้จะเก็บนะ
จะ
ฮะ
พอได้กินไหมเร็ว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 
โอ้ โอ้โห ป๊าด
ออด
มันขึ้นมาแบบนี้เลยบ่
มันขึ้นมาสวยเลยเก็บเลยเก็บเลย เก็บเลยเก็บเลย
โอ้โห
โอ้โห อดเดี๋ยวเดี๋ยวดีๆ
ป่ะป่ะป่ะ
โอ้นี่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 ตรงนี้ก็มีนี่
ป๊าดนี่ มันขึ้นไม่ได้จนหักเลยนะ
โอ้โหดู
เอฟ ซี นี่นี่ ป๊าดเก็บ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 
นี่ เก็บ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 
นี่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 
ว้าว
โอ้โหโหเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ โหโอ้
โอ้
โหเดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้องมาเอากล้องมาเอากล้องมา
ดอกใหญ่ดอกใหญ่เอากล้องมาเอากล้องไปก่อนอย่าเหยียบเห็ดนะอย่าเหยียบเห็ดนะ
เร็ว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 
เก็บก่อนเก็บก่อนโอ้ยเสียดายเนาะนี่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 
โอ้ โหเอฟ ซี นี่นี่
เสียดายจังเลย เอฟซีเอ้ยนี่
ดอกใหญ่มากดอกใหญ่ดอกใหญ่
เมื่อวานนี้ไม่ได้เก็บนะเมื่อวานนี้นะนี่ป้ล่อยให้มันเป็นเชื้อ
โอ ย กรีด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 กันกรีดกัน
คิดคิดคิดกันคิดกัน
โอ้โห
วันนี้แม่ดาจะได้แกงเห็ดแล
ดอกใหญ่มากดอกให้ญ่
ว
ดอกใหญ่เฮ้ยอันนั้นเดี๋ยวรอให้ฉันไปเก็บนะ
เออ
โอ้นี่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 
เฮ้ อเดี๋ยว
นี่นี่นี่
เออ มันต้องดึงหญ้าออกเนาะเห็ดมันถึงจะขึ้นได้เนาะ
โอ้ โอ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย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 
โอ้ โอ้โอ้ โอ้
ดอกใหญ่ ว้ายทางนี้ก็ดอกใหญ่เฮ้ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเหยียบเห็ดอย่าเหยียบเห็ด
โอ้
ไหนเห็ดอยู่ไหนยังไม่เห็นสักด่อกเลยเนี่ย
นี นี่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 
ได้ยินแต่เสียงกรี๊ดเนี่ย
เห็ดดอกใหญ่เลย
ป๊าด
เฮ้ยเสียดายอันนี้มันแก่แล้วเอาไว้ทำแนวเว้ยนี่ไงตุมตุม นี่ไงตุมตุมอยู่เลย
สวัสดีค่ะ
อันนี้เอาไว้
ไหน
นี่ อันนี้มันเป็นยายแล้วนี่เอาไว้ให้มันเป็นยาย
โอ้ย
จริงเหรอ
โอ้ยเอฟ
จริงนี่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 เสือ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 
ซี นั่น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 
นี่เห็นไหมนี่ป๊าดหญ้ามัน
โอ้ เฮ็ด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 
หญ้ามันเยอะมัน นี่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  โอ้
เสือยืนดูอย่างเดียวอะไรนี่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 
อย่าว่าไปนะดอกใหญ่ดอกสวยนะ มือนี่ละสิได้แกงเห็ดสดน้ำแซ่บแซ่
เอาเก็บเก็บเก็บ
ได้สองดอกเลย
บ
สองดอกที่ไหนนี่มาดูดิ
อ้าวสองดอกเดี๋ยวก็ไปเก็บตื่มอีก
ไหนก็เห็นแต่เห็ดอยู่สองดอกจะแกงยังไง
นั่นไงสี่ห้าดอกตรงนี้น่ะ
เออ
อย่ามองข้ามเห็ดดอกเดียวนะ เอฟ ซี เก็บไปเก็บมาก็ได้พอแกง
ไหน
เออเนี่ยถ้วยหนึ่งพอดีนี่
นะนี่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  นี่อย่ามองข้ามนะนี่เห็ดดอกเดียวเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยเนี่ย เนี่ยได้ถ้วยนี่เห็นไหมเนี่ย
เอ
กินคนเดียว
ออย่ามองข้ามนะเก็บไป
อ่าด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 าทำตาสวดทำตาสวด
อย่างนั้นเขาไม่เรียกตาสวดตรงนี้อาปากใหญ่ๆอาปากแล้วก็อาตา
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เออต้องเห็ดต้อง
เดี๋ยว
เอากล้องหน้าของตัวเองด้วยเออ
เห็ด
โอ้
นี่นะคะ เอฟซี
ย
อ่ะ
ไหน
เห็ดช่วยชีวิต
มีกี่ดอก
สวัสดีพี่
ดาด้าอีก
นับ
นงนุชค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วนะคะ เห็ดที่วังปูนะคะ
นับนับก่อนว่ามีกี่ดอกแล้วค่อยทำตา
สวัสดีค่ะอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าเอาเตรียมใบตองมาอีกอ่ะอ่าอ่า
<laughs> คุณอันดาสวัสดีค่ะ
นี่เราก็จะได้แกงเห็ดแล้วนะนี่
คุณสภา คุณกับพี่จำนงค่ะ
แกงใส่อะไรดาดา
อ่ะ
ก็ผักสะอมบ้างผักแมงลักบ้าง
เออ ได้เห็ดค่ะได้เห็ด
แล้วก็เอาไปแกงใส่กุ้งแห้งปลาหมึกแห้งป้าสวนผัก
คุณป้าจตุพรสวัสดีค่ะ เออเอา
นี่
เออเอาตาสวดมา โอ้โหหน้าเนี่ย
โอ้ย ในของตัวเองดูยัง
เหมือนอะไร
แอนดูให้เขาด้วยเนี่ยเจ้าของ
อร่อยนะ
กล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฉันฉันกลัวมากเลยนะฉันกลัวดาด้าวันนี้
ทางนี้เริ่มกลัวแล้ว
เอา ก็มันอร่อย
ฉันจะเริ่มกลัวแล้วไหนนะ
โอ
เดี๋ยว
้ย
เดี๋ยวเธอเธอทำภาพสวยๆน่ารักได้ไหมไม่ต้องดีริมเออเออเออ
หอม
เขาเรียกเห็ดอะไร
เห็ดแดงน้ำหมาก
อ่ะเปิดดูเปิดดูเผื่อมีอีกเผื่อ
เห็ดแดงน้ำหมาก
แต่ถ้ามีเห็ดพึ่งเนนอีกนะยิ่งสวยนะยิ่งอร่อย
ได้กรี๊ดอีก วันนี้ถูกใจดาด้าเลยวันนี้ได้แกงแล้ว
สีอะไร
ป่าโน่นเห็ดพึ่งเนน
สี
สี
กดได้แล้วค่ะ
สี
เหลือง
ป้าดาชมพูทั้งตัวใช่ค่ะบูทก็ชมพู
เหลืองนะฮะถ้ามีเห็ดพึ่งอีกจะยิ่งสีสวยเป็นเหลืองแดง
พี่นุชบูทชมพูด้วยนุช
เออสีเหลืองสีแดงแกงแกงใส่กันได้ดีมากเลย
อืม อืม
อืม
เหลืองกับแดงเข้ากันค่ะ
เออเอา
อืม
เหลืองกับแดงถูกหรือแพงก็ต้องแดงไว้ก่อน
ไปหาอีกไปหาอีกไปไปหาอีก
อืม
ไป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 
ไปไปไป
เฮ้ยหรือว่าเห็ดละโงก
ไปยังไม่จบแค่นี้
หรือว่าเห็ดละโงกเราจะออกอีก
คุณใสๆกดให้แล้วอุ้ยไปฮือฮา
เจอเห็ด
อุ้ยเจอเห็ดอีกแล้ว
แต่ไม่ใช่เห็ดพึ่งเนน
อุ้ยใช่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 
ไหน
นั่นไงอยู่ใต้นั้นน่ะ
เฮ้ยมุดมุดมุด
มุดมุดไปแล้ว
อ้าว เฮ้ย
เดี๋ยวมุดมุด
ดูท่ามุดใน เอฟ ซี
เออมุดไปแล้ว
โอ้โห
โอ้
นั่นไง
โอ้สองดอกสองดอก
เฮ้ยมีแตนไหมเนี่ย
เฮ้ยไหนกี่ดอกกี่ดอก
นี่ไง
โอ้โห
เอ้ยหลายดอกอยู่เด้อ
ว้า วโอ้โหเยอะเยอะเยอะ
เอ้
เยอะเออ
ยเอื้อมไม่ถึงเลยในเอฟ
เฮ้ยเอ้ยเลื่อนเข้าไปเลื่อนเข้าไปโอ้ยดูดู
ซีเอื้อมไม่ถึง มุดทางนี้
โอ้ยดูตัวไปมุดทางนู้น
เออมันเอื้อมไม่ถึงมันต้องมุดทางนี้นี่นี่นี่
มุดทางนู้นไปเร็ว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  อืม
<laughs> นี่มันต้องมุดทางนี้นะเอฟ
โอ้โหไปรู้ได้ไงเสือมันอยู่ใต้นู้นนั่นน่ะ
ซีนะ นี่เห็นไหมนี่โอ้โห
นู่น โอ้โห
นี่
ระวังระวัง
เออ
ระวัง
มันมีแตนอยู่นะตรงนี้นะ
ไม่มีแต่เรามีงูเลยแหละตรงนี้นะ
เหรอเออ เห็ดเห็ดพึ่งเนียนกำลังออก
ดูมุดเข้าไปนะอ่ะ
โอ้โหดูเอาเอา
เอา
นี่
โอ้โห
เห็ดอะไรนะ
เห็ดแดงน้ำหมาก
เห็ดเห็ดแดงน้ำหมากนี่แหละ
แต่ก่อนเห็ดลง
ทำไมมันสีชมพูอ่ะ
เอาก็มันอยู่ใต้ร่มไง
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายถ่ายกับดอกไม้ดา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 อยู่
อ๋อ
หืม
ตรงดอกไม้
มันอยู่ใต้ร่มมันก็เลยกลายเป็นสีชมพู
สวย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  เอ อสีสันสีสัน
นี่ เอฟ ซี เอ๋ย เสื้อก็สีชมพู
ดอกสีชมพู เสื้อสีชมพู
กางเกงก็สีชมพู
อ่านี่นะฮะชมพูทั้ง
อืม
แล้วก็เท้าก็สีชมพูขอบคุณคุณอะไรนะคุณพัทนะคะส่งรองเท้าบูทมาให้แล้วก็
ตัวนะฮะ
อืม
อันนี้ขอบคุณคุณย่าฮาเล่แล้ว
อืม
เออ
ก็อันนี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ไม่ประสงค์ออกนาม
อืม
ทั้งเนื้อทั้งตัวก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่าน
อ
อืม
หลายๆท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามด้วยนะคะ
ืม
แล้วเมื่อเช้าก็ขอบคุณสติกเกอร์ คุณมารีไลน์
อ๋อคุณมะลิลายให้ใครคะ
ให้ทุกช่องเลยนะ
เหรอ
เออเรายังเรายังไม่ได้ขึ้นไลฟ์
อืม
ของของแม่ดายังไม่ได้เพราะว่า
เลย
เอาเหรอ
เออ
เขาลงก่อน
อ๋อ
ขอบคุณล่วงหน้าก่อนนะคะคุณมาริ
ใช่เราเพิ่งขึ้นไลฟ์
คือตอนเนี้ยเสือได้แล้วย่าชิได้แล้วปุ๊ได้แล้วเนี่ยตอนนี้อยู่ในช่องปุ๊
ลาย อ๋อ
บอกโอ
ก็ได้แล้ว อื้ม
ตอนนี้แอนของแอนเพิ่งขึ้นไลฟ์เอง
อ๋อ แม่ดาลง
อืมของแอนเพิ่งขึ้น
จ้ะ
ไลฟ์ก่อนแล้วค่ะก็
ยังไม่ได้
อ่ะ
ขอบคุณล่วงหน้านะคะเดี๋ยว
ขึ้นใหม่ใช่ไหมยังไม่ได้ขึ้นรอบสอง
อ่ะ
ขึ้นใหม่นะคะนี่ค่ะเห็ดก็ได้แกงแล้วนะคะเก็บอยู่ทุ่งนาเรานะคะ
เอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาดอกสวยๆหน่อยสิ ให้มันสมกับคนสวยหน่อย นะ
เด็ดไปเด็ดมาร่วงมาทั้งพวง
ลุงขอดอกไม้หน่อยเด้อ
ไม่แต่ร่วงมาด้วย
อ่ะนะคะได้ได้แกงสมใจเลยนะคะ
ชมพูทั้งตัวและหัวใจนะคะขอบพระคุณค่ะไปแกงเห็ดกันเลยค่ะ
อ่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
โอ้ยดอกกล้วยไม้สี
ไป
ไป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 
ม่วง
คุณนิตยาหัวเราะ
ไปแกงเห็ดกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่จำนงค่ะ
ขอบคุณนะคะฝากชมคลิปอย่างน้อยสักห้านาทีนะคะขอบคุณค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะคะพี่จำนงไปทำงานเนาะ
สวัสดีค่ะ